ของพ่อปาผู้อื่นน่ะ
แม่นหยังอีก แม่นหยังอีกบัดทีนี้
พ่อสวัสดีจ้า
หาหยังมาดิหาหยังมาสู่กันเล่นอีก
สวัสดีค่ะ
มีแต่แนวเล่น
เขาได้ดินสอพองมาเล่นไง
โอ้ย
เนี่ยเตรียมเลยเรามีปืน
เอาปืนแพงอยู่ข้างรถเดี๋ยวแพงออกมา
นั่นสีอะไร
สีชมพู
คือบอลถ้าอันแก้มกันสีชมพูน่ะ
พ่อเจอแน่
นี่นะ
เจอแน่ เจอแน่ เจอแน่เจอแน่เจอแน่
เดี๋ยวดูสิป้าพ่อ
พูดสิถือปลา
พอสีแลนพอสีแลนลี่
พอสิเลียนลี่ลี่ให้มุมเนื้อมือนี่
บริดอกต้นช่างเงา
เลือดสีฟ้าได้ปะ
ได้ เอาอีกแม่
พอสีแลนลี่
สีม่วงก็มีได้เขียว สีเขียวสีเอียงบ่รู้
อ่าไม่เนี่ยมีหลายสีตัวนี้
อะไรอะไรมันทำไมเยอะแยะ
มันก็สรรหาไปซื้อมาสู่น้องเล่นเว้ย
มันคือดินสอพองสอพองกระถางน้ำ
เออสพ
เด็กน้อยนะพี่น้อง
เพิ่นเลือกไว้สองสี
สิเอาสีใด
โอ้ยไม่ได้สีสะท้อนแสงบ่นะ
วัยเดียวกันต้นหลิวก็สิบ
เขียว
สี
อืม
เก้าฮักแพงสิบหกน้องหยกสิบแปดมีแต่วัยเดียวกัน
นีออนเนื้อเนี่ย ถือไฟ ถือห่านพอดีละเนี่ย
แสง
เอาสิ
เคยปลาแพงเด้อ
กำลังเห่อเห่อเห่ออยากเล่นสงกรานต์
บ่ปะ
ว่ามีคนว่าปลาแพงเลย
เอาสิสีดน้ำ
นี่วันนี้แหละ วันนี้แหละ เดี๋ยวก็มีคนมาปาแป้ง
เจอ เจอแน่แน่ๆ
รู้จะเป็นตะมวนแท้
วันนี้เลยแพงจะเปียกมันยอด
พ่อด้วย
เพราะ
ปิ้วปิ้วปิ้วแบบเนี้ย
วันนี้
ตัว
วันนี้แพงจะเปียกมันยอดเลย
มือดีเด้เพิ่นส่งน้ำ
สงอยู่บ่บ่ได้สงตัว
เพิ่นตั้งห่านพาถ่ายแล้วเด้
อันนี้ดิ ตั้งหานไทยเลย
เป็นทหารพราน
บ่บ่อาบน้ำแรง
อืมญาติญาติถามมาส่งอ่ะ
อืมบ้า
เอาปืนหรือทั้งรถแทงไหนล่ะ
หึ
ใส่รถบัดนี้
บ่รู้ค่ะ
หารถตู้ยังไม่เจอ
พ่อปุ้ยปืนหรืออยู่ทั้งรถ
อยู่บนรถตู้เหรอ
รถตู้
รถตู้อยู่ไส
อ่า
ว่ามันเห็นจอดอยู่ทั้งพูน
ผู้หญิงเรียนปูนอยู่ได้หั่น
เล่นปูนเหรอ
ฮะ
ผู้หญิงไปเรียนปูนยังไง ปืน
งง
ปืน
ยังก่อน
นี่ เขา
เอาหนูจะไปหาซื้อมาได้ใส่ดิ
ซื้อหยัง
ปืนค่ะ
เอาของอีหลามีอยู่ทั้งรถตู้เลย
มันอยู่รถคุณน่ะ
จะเล่นวันนี้เหรอ
พูดในรถจอดในวัด
ใช่เขาเล่นกันวันนี้
เขาเขาเล่นตอนไหน
นั่น
ตอนเต้ยลาบ่
ก็เห็นอยู่ทรงผมมันนี่
ไม่
เอาถอดเด้อให้เอี้ยถอดให้ก็ได้
เออบ่ได้ไปอันเอาผมมาให้
เดี๋ยวเอามาเออเสียเอามาให้ไม่ได้ไป
เรื่องให้ไหนแท้ไหนวะ
ได้ มีหวีบ่ล่ะ
วีค่ะ
มีอะไรลูก
มีหยางบ่
วี
ได้ เจอเลย
รู้ว่าอยากเฮ็ดทรงผมคือผีพะนะพี่น้องนี่เห็นเบิ่งเฮ็ดจังซี่พะนะอยากมีเขาตินี่
เอ้ย
ดูเลยนี่
เขาเออคือแหละ
โอ้ยวิ่ง
ก็คือยังของลง
เออ ของลงมาสั่นพออาทิตย์ว่า
โดนแน่ แป้ง
เจอ
ได้ของเล่นใหม่
เจอแน่
หาตอนนี้ของเล่นมาสู้กันพะนะ
คันมีอันแนวนั้นไหมค่ะ ที่มันงุบซ้ายๆไหม
งุบ
อ๋อแนวอย่าง
งุบใส่ทราย
ขันเตกระโปะนะ
ที่มันเป็นอันรูปอันของเล่นไหมค่ะ
อ๋อเป็น
ๆเออ
ของเล่นเด็กน้อยเป็นรูปหอยรูปหยังอะนะรูปซ้ายๆน่ะ
อ๋อ
แล้วมันจะเป็นรูปไหม
เออเออนึกออกแล้ว นึกออกแล้ว
เออ
เหมือนแม่พิมพ์อะแม่พิมพ์
แม่พิมพ์แม่พิมพ์
เออ
เออ
แม่พิมพ์เป็นตัวนั่นตัวนี้เอาทรายใส่แล้วก็งุบลงก็เป็นตัวนั่นอันนี้ขึ้นตามเออ
แมนค่ะ
เมื่อไหร่เขาจะเล่นกันอะอยากเล่นแล้ว
หนูอายุเท่าไหร่แล้วลูก อันถามหาแม่พิมพ์พี่แจงเด็กหน่อยหาขวบเนี่ยไปเลี้ยงหลาน
บอแม่นค่ะ อันที่จริงอ่ะ มันต้องครบสุด
มันต้องครบชุด
มันต้องมีทรายน้ำเนาะ
พี่ดำดงซื้อมาไม่ครบชุดเลยเห็นไหม
ต้องเอาสาเป่าลมให้นำ
รอ
เออ
สาเป่าลม
ไม่ ที่แรกว่าสิซื้อปีกนางฟ้ามา
เออ คือบ่
อันนี้พ่อให้ซื้อ
คือบ่ซื้อสาเป่าลมมานำเห็น
เอาคือบ่ซื้อ
นั่นเห็นบอกอยากได้คือกันเลย
บ่ล่ะ
เดี๋ยวยิงเลย
โอ้ยเดี๋ยวปีกนางฟ้า
ใช้อันนั้นปืน ปืนแทงทั้งรถเอื้อนรถจอดนี่
อุ้ยไปเติมน้ำก่อน
ตอนไม่วัดเหรอ
เออยังไงวะ จะเฝ้าไปว่ามีคนเฝ้า
ไม่ไม่วัด
พอหนูอยากได้
ของเลย
แต่ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามมามาให้อยู่กับอยู่กับผู้สวนนั่นบ่ปืนน่ะ
แต่น้ำผสมบ่
เขางานเขาบอกให้พกอาวุธดิ
แม่นแม่น
เออ
นี่พวกอาวุธบ่ได้ได้แอดมินเตือนเราได้นี่
เดี๋ยวโดนหนูแน่
เจ้าแม่พวกอาวุธ
เออบ่ให้พกอาวุธ
ผู้หญิงเขาห้ามเล่นปูน
ห้ามปืนผู้หญิงเขาห้ามเล่นหยังกับพ่อ
ห้ามเล่นปูน
เล่นปูน
จบปูนเมื่อไรยิ่งกันเมื่อไร
เอาปูนอะไรยิงกันพะนั้นเขาก็ว่าอิหยังปูนปูน
ไปพัดให้พ่อแหลมนั่นแหละ
มาเร็ว มาเร็ว มาเร็วเลยค่ะเดินแพ้พันพร้อมเล่น
ไปพัด แพง
เพื่อนพร้อมเด่นคือว่าอยากเห็นปลาแป้งเอาเลย
พัดให้พ่อแหลม พ่อแหลมฮ้อน ไปพัดให้พ่อแหลมนะเดี๋ยวเร็วๆ
ปลาแป้งเลย
ไม่รู้อยากเล่นแป้งแล้วอ่ะเล่นได้ปะค่ะ
พร้อมแล้ว
นี่
น้ำอย่างเดียว
เขาพร้อมแล้ว
เรียกขอขอหน้ามา
เดี๋ยวนะ
โอ้ย อื้อฮืออย่างก่อนโอ้ย
โอ๊ย เซ็นเซอร์ไม่ทันเลยเมื่อกี้
มันก็ขาดถึงจังหวะหายเนาะยางวัดผมก็ได้
อ๋อหิน
จะเป็นพ่อหูควม
ได้ดีนะ
คนลบบอกให้พ่อจักบาทนะคนลบบอก
ตัก
ต้องเซ็นเซอร์ด้วยว่ากัน
ยางวัดผมในพ่อหูควมเนี่ย
เอาผสมสีเลยนะ
น้องสิป้าแป้งแล้ว
มันสิเป็นสีหยังวะ
ไม่เป็นสีม่วงม่วง
ตัวหมอ
พากันได้ดอกลีลาวดีมาตั้งใส่
เห็นซาลาน
เพิ่นซื้อมาแต่ไสบุนี่
แก้มแดงๆก็เก็บ
โอ้ไปซื้อมาติ
เพิ่นไปซื้อมาแต่ไสบุตื่นขึ้นเห็นแต่เอามาให้แม่ยายติ๋มบัดนี้
แม่น
อื้อฮือ สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะแอดมิน
โอ้ผสมผสม
มาเด้อบัดนี้แอดมินถึกป้าแป้งแท้มื้อนี้
ป่านผสมเลย
เรียนหนีกันเด้อ
อุ้ย
ต้นงอ
เซ็ต
แลนทันเด้อ
แป้งอีหยังก็เป็นสีจังสั้น
โอ้แม่น
แป้งดินสอพองสี
โอ้ยบ่ไหวแล้ว
เอออย่างงั้นล่ะง่ายกว่า
สีขาวบ่ดินสอพองอ่ะ
บ่
เขาเอาสี
บ่มันเป็นสีขาวบ่
กระเทยมาสีปะนะ
มันมีหลายสีทุกมัน
กระเทยเอาสี
เออเอออีขอบคุณค่ะ
อุ๊ย ดอกไม้คืองามแท้วะ ดอกไม้อยู่เทิงหัวแหมคืองามแท้วะ
อันละหาบาทหนูสั่งมา
เออ ดอกไม้งามเด้
ของลาแห่งงาม
คนเดียวค่ะ
บู๊
คนก็งามโอ๊ย
ยของหลายงาม
ของหล้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ของหล้า
อันนั้น
น้องฮักเพิ่นไหม
น้องรักเพิ่น
อ๋อนั่นน้องฮักเพิ่นอันนี้น้องฮักเพลงอันนั้นน้องฮักเพิ่น
เออ
เออ
อือ
ของหลาย
ใช่ละน้องเพิ่นบ่ฮักอ่ะ
มันคือเป็นสีนี่
ใส่เบิงผสมกันน่ะ เอาคือได้สีนั่น
เป็นสีม่วงเลยบัด
ชมพูกับ
ฝาก
เอาเป็น
หยัง
แน่จ้
สีม่วง
ชมพูกับฟ้าผสมกัน
า มันสิพออยู่บ่ ใส่อีกอยู่บ่ ใส่มันเบิดเลยอยู่บ่
หันหน้ามา เออหันกันนั่นเออ
ด้วยไหม มันขึ้น มันเป็นแป้งบ่ใส่อีกบ่
ผู้ใดออกหัว
ลืมนี่แหละ
แม่ติ
มันน้อย
อ๋อส่วนติเนี่ย
ตัวแกงหน่อไม้
กำลังใจ
ผักขาอยู่ใส่ผักขา
ใส่ให้หมดเลยบ่
ใส่เออใส่ให้มันเบิดโหลด
แม่สุภาพเลาอ้อฮวก
มันก็เบิดหนูก็ไม่ได้เล่นตัว
เอาไหม
บักหลาย
พูนบักหลายหนึ่ง
พี่มีอีก
เอาน้ำใส่อีก
ยะ ยานบ่ได้เล่นเพิ่นยานบ่ได้เล่น
แม่
ยิ้มสวยๆให้กล้องเบิ่งน่ะ เออ นั่นล่ะ นั่นล่ะ เอาตาเหล่บ่ขึ้นหน้าปกอะ
เออ
โอเคบ่
เมื่อย
เมื่อหนูให้ตาเคได้
โอเคเอามา เดี๋ยวกล้องพี่ปุ้ยบังเอาไหมกล้องนี้บ่ได้เอาไหมหนึ่งสองสามมาได้เอาอีกเอาอีก มาได้ได้เอาอีกเอาอีก
มันสิบ่เกิน
รอเขาหน่อย
มันเขแห้งอยู่บ่เฮ็ดไหม
เอาไหมก็ยังว่ากล้องทันได้ยังว่ะ
เฮ็ดตาเหล่แล้วก็ฟ้อนไปนำเด้อลูก
บอกเฮ็ดหยังก็เฮ็ดแหม
เอ้ยก็เคเด้แต่ว่าเคข้างเดียว
เสียสองอัน
สองเด้
หัวจะเป็น
ปกติมันเคข้างเดียว
บอกเฮ็ดตาเขแล้วฟ้อนก็เฮ็ด
เป๊ะแม่
เอาล่ะ
มอง รู้สึกเป็น
เดี๋ยวหนุกหนานนะพี่น้องนะคลายเครียดนะคะ
นี่บาท
พาคนน้อยคลายเครียด
ตีเป็นตะแลนหนี้ให้
เออไทยเบื้องหลังเอาเนี่ย
พร้อมแล้วเด้ มือเปื้อนแล้วเด้
นี่บาทนี่แม่บาทนี่
ไหน
แม่
แม่พูดอ่ะ
ไล่ให้
อ้ายตายยูทูบบ้าติ
ยูทูบบ้าพร้อมกันแล้วพุ่นน่ะ
เอาเอาเอาแพ็คคอลูกแมว
เอาเลยน่ะ เอาแตะก้อนหมูเลยน่ะ
กินข้าวกันเลย
เพิ่นอยากถึงฟ้าแป้งเพิ่นมาฟ้าเพิ่นเนี่ย
บอบออันทำทาใส่หะใส่สามเนี่ยให้ได้บัด
เออ
แพ็คคอลูกแมว
บอเพิ่นอาบสองมืออาบเทื่อนึง
โอ้ย
แม่นบอ
คาก็เกาอีก
นั่น
เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ กินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้ อุ๊ย มีผัดหมี่นำ ผัดหมี่กินกับตำบักหุ่งมื้อนี้ อุ๊ย โอเคค่ะพี่น้อง
นี
อุ๊ยๆๆๆอุ๊ย ได้อีหลีได้อีหลี
่
โอ้ยมันคือบ่ติด
สมใจเพิ่นแล้วเพิ่นอยากเป็นแมวว่าซั่น
เป็นแมวพะนะ
คือหยังบัดนี้
ยังล่ะ
ดังดังดัง
เฮ็ดแล้วคือหยังบัดนี้เอ้า
เสร็จแล้วคือลิง
เจี๊ยกขอก เจี๊ยกขอกๆ เจี๊ยกขอกเด้อ
มันก็หน่อยนะคะมันต้องเต็มนะ
มันคือหน่อยแท้ค่ะเอาไหม
เอาไหมตามบอก
กล้วยไหมคันว่าหน่อยค่ะนะหน่อยแท้ค่ะว่าซั่นเอาอีกเอาอีก
มามา
มาตาหนูบ้าง ตาแพ้บ้าง
เดี๋ยวให้มันยาวกัน
โอเคพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ กินข้าวก่อนหิวข้าวแล้ว
ปัญญาเนาะแล้ว